สวัสดีค่ะ Nicharastrading นะคะ วันนี้ทองคำก็บอกเลยว่าไปสู่ดาวอังคารอันไกลโพ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะมุมมองส่วนตัววันนี้นะคะ ทองคำนะคะ 29 11 66 นะคะก็ยังไม่ขาขึ้นนะคะ อย่างช่วงอย่างชัดเจนเลยต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงปรับพอร์ตของกองทุนนะคะ ทองคำอาจจะมีการทำกำไรแล้วก็เทขายนะคะ เข้าซื้อมากกว่าปกติ ฉะนั้นต้องบอกเลยว่ากรอบราคาที่ให้ก็คือ 2058 นะคะ แล้วก็ 2033 นะคะรับสำคัญอาจจะลงมาทำราคา ก็เป็นได้ดีโฟกัสวันนี้นะคะ ก็คือ 2 ทุ่ม 30 นะคะ ในตัวของ GDP ไตรมาส 3 นะจ๊ะ บอกเลยวันนี้เป็น key แอบเป็น key สำคัญเหมือนกัน ถ้าออกมาดีนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะคาดการณ์ให้แล้วนะจ๊ะ มุมมองส่วนตัวนะคะ อาจจะขึ้นลงได้เท่าตัวฉะนั้นเทรดระวังกันหน่อยเด้อนะคะ ใครที่จะเทรดในช่วงนี้ก็พิจารณากันดีๆนะคะ ไม่ไหวก็พักมือไปก่อนนะจ๊ะนะคะ ตอนนี้กองทุนก็ยัง strong buy กันอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นก็ MM Money Management ดีๆแล้วกันนะคะ ใครที่จะอ่านเข้ามาอ่านในแอปดีบาได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้ในตัวของ XM และ HFM อยู่แล้วก็สามารถที่จะ add นะคะ เข้ามานะคะแล้วก็ความมาได้แล้วก็เปิดก็เปิดกับเราก็เข้ากลุ่มนี้พีได้เลยจ้าในกลุ่มก็มีอัปเดตข่าวสารให้นะคะ วันนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย